สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้เราก็จะมาทำความรู้จักกับ การทำงานของ IF นะครับในภาษา JavaScript นะครับซึ่งเรามีการเรียนรู้ในเรื่องของการใช้ IF แบบทิศทางเดียวก็คือ test เงื่อนไขแล้วให้ผลลัพธ์ที่เป็นจริง คราวนี้เราจะมาดูรูปแบบของการที่จะใช้ IF แล้วก็ทดสอบเงื่อนไขนะครับแล้วก็สามารถที่จะกำหนดทิศทางของเงื่อนไขนะครับคำตอบ หรือว่าการเลือกนั้นสามารถที่จะกำหนดให้เป็นจริงหรือเป็นเท็จได้นะครับ ซึ่งรูปแบบครับผมก็จะทำการเขียนภาษา JavaScript นะครับไว้ภายใน tag script นะครับซึ่ง tag script ก็เป็น ส่วนหนึ่งที่อยู่ในแท็กของ HTML นะครับแท็กที่เป็นมาตรฐานของ HTML เพื่อที่จะให้รันภาษา JavaScript ออกมาผ่านทางหน้าเว็บเพจนะครับ ครับจากตัวอย่างครับภายในการทดสอบเงื่อนไขของการใช้คำสั่ง IF นะครับเรามีการเพิ่ม else ขึ้นมานะครับ ซึ่งเมื่อทำการทดสอบเงื่อนไขที่อยู่ภายในวงเล็บแล้วนะครับมีค่ามากกว่า 10 นะครับโดยเราเริ่มต้นในการกำหนดตัวแปร x ให้มีค่าเท่ากับ 100 นะครับถ้า x มีค่าเท่ากับ 10 นะครับก็จะให้ผลลัพธ์ในบรรทัดนี้ก็คือ ผลลัพธ์หลังจากเครื่องหมายปีกานี้ก็จะเป็นจริงนะครับเป็นจริงก็จะบอกเขียนออกไปที่หน้าเว็บเพจว่า true มากกว่า 10 นั่นเอง แล้วก็ปิดท้ายคำสั่ง document write ด้วย semicolon แต่กรณีที่เป็นเท็จครับก็จะทำการเขียนผลลัพธ์ออกมาว่า false นะครับน้อยกว่า 10 ซึ่งแน่นอนครับว่าเรากำหนดค่า x นะครับมีค่าเป็น 100 ซึ่งเมื่อทดสอบในเงื่อนไขของ if แล้ว 100 นะครับ จะอยู่ในรูปแบบนี้นะครับ100 ก็ต้องมากกว่า 10 นะครับซึ่งก็จะต้อง เขียนผลลัพธ์ออกไปด้วย บรรทัดที่ 7 นะครับคือ document write true มากกว่า 10 ผมทำการ Ctrl S เพื่อ save นะครับ เว็บเพจและทำการเปิดเว็บเพจนะครับที่เราเขียนสคริปต์ไว้ในไฟล์และทำการ refresh เราเห็นได้ว่าผลลัพธ์ออกมาเป็นจริงนะครับซึ่ง x ของเรามีค่าเป็น 100 นะครับ100 มากกว่า 10 เป็นจริงนั่นเอง แต่ถ้าเราเปลี่ยนค่า x ครับให้มีค่าเหลือ 2 นะครับ และยังคงใช้ if ในการเปรียบเทียบเช่นเคยนะครับผลลัพธ์ที่ออกมาก็จะต้องเป็นเท็จก็คืออยู่หลัง else นะครับก็คือจะต้องเขียนผลลัพธ์ออกมาบอกว่า false น้อยกว่า 10 นั่นเอง ทำการเปิดเว็บเพจอีกครั้งหนึ่งและทำการ refresh นะครับเราก็ได้ผลลัพธ์เป็น false นั่นเอง อันนี้คือรูปแบบของการใช้ if ในการทดสอบเงื่อนไข แล้วก็ให้ผลลัพธ์ออกมาในลักษณะของ ทิศทางกรณีที่เป็นจริงกับกรณีที่เป็นเท็จได้ในการเขียนโปรแกรมด้วย JavaScript ครับขอบคุณครับ